เราเหลือสตาร์โตหกบาทอะ ไม่ได้ เมื่อไหร่ผมจะได้ตัวละครในเคมบารอนสักทีวะ ตอนนี้ผมอยากสตาร์ตัวละครเคมบารอนแค่นั้นแหละ ไม่ได้สักที กดตามพี่ช่องแจกกระทะสามอัน ช่องแจกกระทะกระทะเยอะจังสามอัน ได้ตะหลิวหนึ่งงานจากเว็บมอน ก็ทำสามแท็กเนี่ย ได้แท็กอีกแล้วน้อง เอาจริงหมดนี้ถ้าเกิดภูมันรวมกันใช่ไหมสามแท็กแม่งไม่ได้การันตีใช่ป่ะสามแท็กอาจจะต้องหนีไปเล่นสี่บาทสามดาวแทน เพราะว่าห้าบาทสามดาวมันมันดักกันง่ายอะตัวเดียวมันก็ดักได้แล้วอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันกดเหล็ก กดเหล็กนี่หว่า ไม่ใช่แล้วกูหาสี่บาทมาจากไหนอะ นี่กดเหล็ก กดเหล็กแอดมินเคมบารอน รูนานเหรอ
NaKaMa にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop กดเหล็กก็เป็นเพียงได้แค่กดเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมมีดาบปะอ๋อไม่มี ไอ้นี่ไปไหนเนี่ยไม่เล่นเลยเนี่ยทำอะไรอ่ะ มีคนเปิดเคมมาหรอเหรอแล้วทำไมมันทำแบบนั้นก็ไม่มีนี่ เอ เอฟ เค ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่เล่นเฉยเลยพี่ไม่ชอบเลเบลหรอไปสุดสายเลเบล เล่นเบื่อแล้วอะเลเบลแม่งใช้สองตาเองเหี้ยกระจอกเกินหมายถึงว่ามันทำง่ายเกินอะตอนนี้ผมมีจริงๆมีอีกสุดสายอันหนึ่งที่ผมอยากเล่นแต่มันยากอะเพราะมันแปลงไม่ได้อะ Scrap เก้าอะไม่ได้เล่นสักที ผมได้เล่นผมได้เล่น Scrap เก้ากี่โมง Scrap เก้าแม่งต้องไปลุ้นไอ้นี่อย่างเดียวอะแบบ augment แรกถ้าถ้าไม่ใช่ encounter encounter Civica ใช่ไหมก็เอ้ยถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ encounter Ambassa ก็ต้องไปลุ้น ลุ้น augment แรกเป็น dummy สอง trait หรือไม่ก็สาม trait ได้ scrap แล้วก็ augment ได้ scrap บวกหนึ่งอะไรเงี้ย augment ที่ดึงตัวละครขึ้นมานั่งแล้วของจะแยกดึง tag ให้แยกจากกันได้ไหมไม่ได้ครับเขาดักใครวะเขาทำอะไรอะไม่ผมว่าเขาไม่เล่นเฉยๆเว้ย แบบเห็น encounter ไม่สนุกแล้วก็ตัวสตาร์ทไม่สนุก อยากได้ตัวสตาร์ทห้าบาทหกบาทเขาก็เลยไม่เล่นเฉยๆผมเคยได้สองครั้งสุดท้ายแพ้สี่บาทสามดาวไม่ถึงได้เลยคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย ได้ทั้งไม่เล่นได้ทั้งดักครับ <laughs> เฮ้ย Academy ได้อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดูคนดูโอ้แต่มันเป็นโหมดช่องอะเลย Academy ตีกระจาย มันแปลว่าอะไรครับ Academy ตีกระจายแปลว่าหรือว่า ไปป่ะไปป่ะไปป่ะ Academy ตีกระจายนะเว้ยไปครับมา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 สามใจสามใจเจสไม่ใช่เจสมันมีตัวที่ตัวที่ ไอ้นี่ไม่ใช่หรอเอสเลียวอ่ะเจที่อะไรสัตว์ รักครับนี่จูรัวรักสามตีกระจายแล้วเราเล่นแค่ Academy สามเลยนะไม่ต้องเล่นเยอะด้วย
My kills are clean.
ไม่เล่นแล้วได้ปะ ผมยังอยู่ในเส้นทางวะเนี่ยเห็นเอมบาซ่าแล้วไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย Ezreal อะ แบบ ค่าเห็นเส้นทางขาดใครเนี่ยยี่ขาดสองตัวบาทอีกแล้วเลี้ยว ไม่พี่พี่อยู่นอกเส้นทางอยู่แล้ว ผมได้เอมบาซ่าฟรีจากน้องชองโอ้คนนี้ได้ทั้งเอมบาซ่าทั้งคอกิ เกินนะเปล่า แต่เดเว่นเอาให้อะเดแต่เดเว่นผมเอาให้อะเด ไม่มาเลยวะไอ้ ดาเลียอยากเปิดคองคูเลอร์สี่อะ เลี้ยวกลับไหมครับ เลี้ยวกลับไปเล่นอะไรอะคองคูเลอร์ยังไม่สี่เลย อยากเล่นคองคูเลอร์นั่นแหละ หมดนี้ผมชอบเล่นคองคูเลอร์ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเปล่าหรอกจริงผมชอบเล่นคองคูเลอร์อยู่แล้วแค่พอมันไม่ได้หิวแต้มก็เลยก็แค่อยากเล่นเฉยๆ ไหน Ezreal Ezreal ตัวแรกไม่มาเลยให้ Ezreal ตัวแรกมันมาก่อนดีกว่าเราไป สามกระจายเจสแทนเนี่ยมันจะเก่งเหรอมีใครเคยเล่นบ้างอะสามตีกระจายเจสอะ สามตีกระจายเจสจาก Academy เนี่ยใช้ Academy แค่สามด้วยใช้น้อยชิเป็น อุ๊ย ไม่ใช่ item ข้างๆตลกตลกเหรอคนดู Ezreal มา คนดูสามตีกระจายครบแล้วนะตอนเนี้ย เคยลองตาหนึ่งครับหมาไม่กินตอนนี้คือสามตีกระจายครบแล้วนะก็คือมีอันที่หนึ่งมีอันที่สองแล้วก็ Academy เป็นอันที่สาม แกแด่แกแด่แกแด่ แกแด่แกแด่แกแด่ผมขาดเลียวหน้าได้เลียวหน้าก็ได้สามตีกระจายแล้วไหนไหน Ezreal ก็มาละ เก่งต้องสามดาว Ezreal ก็ต้องสามดาวอยู่แล้วดิแต่มันเป็นโหมดช่องไงโหมดช่องไม่รู้จะเล่นเล่นได้ถึงไหนขึ้นชื่อเรื่องความระเบิดซ้ายได้นะเนี่ย โอ้ยตัวสามบาทแมว นี่ก็ เลียวหน้าไปเนี่ยถ้างานทิศหน้าผมใส่อะไรอะจอเกาะปะเพราะว่าผมจะใส่ Ezreal สามตีกระจาย อืม ที่เหลือของแท้งแล้วเนาะเอสเล่นผมจะเล่นผมจะเล่นอาร์เทลิสสี่นั่นแหละอาร์เทลิสสี่ something อาจจะแค่อาร์เทลิสสี่ Sentinel โง่ๆง่ายๆอุ้ยเล่นโหมดช่องจริงละ ช่องจิตใจอยาก family ครับพี่ อันนี้เรายังอยู่ในช่องปะคือผมรู้สึกว่า reroll สามบาทเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะในช่องอะไอ้ที่ reroll หนึ่งบาทสองบาทนี่คืออะไรครับเซิร์ฟเวียดนามกับ ซี อัปเดตพร้อมกันไหมพร้อมกันครับ
Bring on the bad guy.
โลทีหนึ่งเลียวหน้า อ๋อผมมาใครไว้นะไม่เจออยากได้เลียวหน้าเพราะว่า เหมือนที่ผมบอกอะผมจะได้เปิดไอ้นี่อีกที Academia Fun Fact นะครับเซิร์ฟ ซี เซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟโซนบ้านเราอะอัปเดตเร็วกว่า เอ็น เอ หนึ่งวันนะครับเพราะว่า Time Zone เขาช้ากว่าเขาก็เลยช้ากว่าเราวันนึง มันเหลือสุดสายแล้วคนลุกอีกไหมไม่มีแล้วนะหมดแล้วไฮเมอร์ นั่นไงเลียวหน้าหยิบเลียวหน้ากูได้ตีกระจายกันนะไอ้สัส หยิบก็ได้ ผมหยิบเพราะว่าเดี๋ยวเอาเอาจอกอออกใส่ตีกระจายทิศหน้าสามดาวสุดสายนับไหมนับก็ได้ครับอยากนับอะไรก็นับอยากนับอะไรก็นับครับน้องเบอร์รี่เฮ้ยเราได้แล้วเว้ยเราได้แล้วเว้ยอุ้ยได้เรียวสองดาวเลย แล้วสามตีกระจายเลยตรงนี้ ไอ้ได้ดุกเล็กสองอัน มานาซูเนะมาทำอะไรคุณดูมานาซูเนะ เฮ้ยน่าสนใจเหมือนกันนะ มานาซูเนะทิศหน้าเนี่ย จอกเกาะกูใส่ใครวะจอกเกาะเดี๋ยวรอใส่คอกิแล้วกัน ไอ เลเบลเนี่ยไม่ต้องเล่น เหลือสุดสายแฟมอีเตอร์เอกเออเออใช่ใช่อันนั้นผมต้องรอสตาร์ทหกบาทเป็นวอลวิกเท่านั้นนะเพราะโหมดนี้มันสร้างโหมดช่องมันสร้างแบบนี้แบบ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  ทุย โหมดช่องมันสร้างมาแบบนี้หมดแบะโหมดช่องมันสร้างมาแบบนี้อยู่แล้วสร้างให้มาแบบมานั่งเล่นอะไรสุดสายเวอร์ อืมเดี๋ยวโลเวลเจ็ดบอร์ดเราก็จบแค่นี้ปะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดมันต้องจบเวลเก้านี่หว่าเจ็ดแปดอ๋อจบเวลแปดได้ก็จะลงเออร์กอดกับคอกิลินเปียจะภาคภาคอีกตั้งนานสัปดาห์หน้าไม่ใช่เหรอเอสเลียวสามตีกระจายผมตีทีหนึ่งผมตีกี่ตัววะเฮ้อ โบ้ง อะไรวะแพ้ได้เหรออ๋อข้างหน้าเรายังไม่สองดาวข้างหน้าเรายังติ่มอยู่ครับ หน้าเราติ่มจัด
They joined the wrong army.
They joined the wrong เอ้ยผมไม่ได้ไม่ได้ดูมานาซูเนะไอ้นี่เลยเพิ่งลาดไป สองจุดห้า เองน้อยจัง
If I hate something, I just. If I want something, I take it.
This is for everyone I've lost.
หึ ตีกระจาย พอแล้วไอ้ที่ตีกระจายอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไปครับทางตลก ไปเลยทางตลกเจพี่มาไงไม่รู้ อุ๊ย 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 นี่ตัวทำประโยชน์เรา เจาะเกาะเจาะเวท โอ้ยมีตัดฮิวด้วยว่ะ ถอดแท็กออกก่อนเฮียเกะกะ ตัดฮิวเจาะเกาะ อืม Ezreal ขาดเท่าไหร่ขาดสองขาดสองแล้ว double ดุบ ไฮโม โอเคอันนี้ของคอกิกินซู เออขาดหนึ่งขาดหนึ่งขาดหนึ่งแล้ว double ดุบ double ดุบเราขึ้นเลเวลเติม คอกิ เฮ้ ยังไงเนี่ยยังไงยังไงฮัลโหลมาให้มันจบจบสิอันนี้ผมฝากใครเนี่ย ไม่รู้จะฝากใครอ่ะมันต้องใส่คอเกียร์ใส่ตัวหน้าไปก็ไม่ได้ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเน้นทั่วถึง damage ช่างมัน สามตีกระจาย เอสเลียวเอียว ตั้ม ถ้าใส่รูนันบวกจอเกาะมันจะจอเกาะตามที่รูนันกระจายไหมเหมือนจะไม่กระจายนะผมไม่มั่นใจแต่ว่าเหมือนจะไม่นะทำไมไม่ลองใส่เอง อ๋อเว็บไม่ใส่อ้าวไอ้ NaKaMa เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะแต่แต่เหมือนจะไม่ครับเหมือนจะไม่ เอ้าเชี่ยหยิบผิดผมจะหยิบเชนเวสพี่เอาอีกแล้วนะ เอ้าก็คุณสงสัยทำไมคุณไม่ทำอ่ะคือบางอย่างใน TFT ผมก็สงสัยผมก็ทำเองถามว่าผมเคยทำไหมรูนันกับจอเกาะเคยทำแต่มันมองยากผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันได้หรือไม่ได้ ผมแค่ฮะ ผมแค่ไม่มั่นใจเฉยๆว่ามันได้หรือไม่ได้ แล้วซีวิก้ามาเอ้ยเฮียจอเกาะมาทำเฮียเยอะแยะไอสัตว์ พอแล้วไหมฮะ กูต้องให้กี่ฮะเว้ย เอามึงสองดาวเลยเจส สองดาวไปเลย ที่ไหนๆมึงก็มาขนาดนี้แล้วมึงสองดาวไปเลยเพื่อน ที่บ้านให้อภัยอยู่แล้ว เวลเจ็ดเจสสองตัว ดุกแม่งเลยแล้วกัน เจอสองตัว <laughs> ยุ่มดุกแม่งเลยหมันไส้ไอ้ยคนดูผมได้ของจากช่องยังอ่ะ หมายถึงว่าเลือดต่ำกว่าห้าสิบอ่ะอันนี้กูได้ยังเนี่ยหรือกูยังไม่ได้วะเนี่ยอยากได้ ไม่อยากได้ติดเชื้ออยากได้ ผมอยากได้ อยากได้ calling card อะ อุ้ย อ๋อเดี๋ยวมันได้ตัวเดียวนี่หว่า ไม่มีเหรอ โอ้โห เราให้เจหรือเราเราเล่นเอสเรียวเราก็ต้องให้เอสเรียวนะครับ กำลังบอกว่าเราจะเราจะให้เจหรือเราให้เอสเรียว โอเคได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ขึ้นเวลก่อน อ่ารักไม่ออกใครทิ้งอืมคุณซู เจาะเกาะ เอาชีฟมาให้นี่ดีกว่า นี่ก็ใส่ไป เดี๋ยวรอตีทิ้งทีเดียวเดี๋ยวผมตี ลาบิดเปอร์นี้ทิ้งเกะกะ เอ ดี เท่าไหร่อ่ะ สามร้อยสิบสอง อุ้ยเชี่ยแรงจัง auto attack อะแรงจัง <laughs> auto attack แรงจังได้ได้รับพลังโจมตีเพิ่ม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทุกแหล่งไอ้นี่ให้ให้ เอ ดี ยี่สิบห้า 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 เอ ดี สามร้อยกว่าเมื่อกี้เราจะพิมพ์ว่าให้เจสทำไมพิมพ์ไม่ทันเปลี่ยนเป็น Ezreal ก่อนไม่ก็เราเล่น Ezreal ไงก็เลยต้องให้ Ezreal ไงเราตั้งใจมาเล่น Ezreal ไม่ใช่เหรอผมก็เลยให้ Ezreal นั่นแหละผมยังไม่ได้ของช้องใช่ไหมของช้องเลือดต่ำห้าสิบเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้นะเพราะว่าส่วนมากเอ้ยได้แล้วดีนี่ไงสตรีทชิปแสงเออถูกแล้วมันให้มาแล้ว มันให้มาแล้วมันให้มาแล้วเหลือเติมเอลิส เอ่อ ชิปแสงผมเอาไว้นะ สิ่งที่เราไม่เอาไว้คือ อันนี้ อุ้ยลัมเบิลมีดูดเลือด ลัมเบิลอะคาเดมี่ ดูดเลือดอันนี้ อืมตีนี้ทิ้ง แม่งกูได้กุนซูซ้ำอีกแล้วไอ้สัตว์เกมมันจะตลกกับผมไปถึงเมื่อไหร่วะ อ่านี่ได้ ตัวข้างหลังมันของมันเต็มหมดแล้วอ่ะ อุ้ยแรงว่ะ Ezreal อ่ะ คุณดู damage Ezreal ดิ <laughs> อันนี้แรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยอันนี้ไม่ตลกนะเนี่ย auto attack แรงมากเลยแปะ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  auto attack เบิ่มเบิ่มอ่ะให้เมอร์รอฟรี roll ช่างมันเกลียด roll ผมอยากเติมเอลิสครับเอาฟอร์มสวอปข้างหลังเอฟไฟหายยังไวใช่หายไวมาก เรายิงโดนกี่ตัววะลูนันนี่มันเพิ่มหนึ่งใช่ไหม ยิงเพิ่มหนึ่ง สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าเรายิงกะเรายิงทุกตัวโดนบอร์ดอะ หนึ่ง auto attack ของ Ezreal คือโดนทุกตัวครับในบอร์ดเนี่ยดูดิโดนทุกตัว หมายถึง auto attack นะ นั่นน่ะดูดูข้างหลังนะดูข้างหลังเลย <laughs> คุณดูข้างหลังเลย เฮียดู damage ดิ โห ก็คืออันนี้ยิงสอง หนึ่งสองเอ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันมันเก้าปะมันใช่เก้าปะมันนับยังไงวะ ลูนันของคุณจะยิงเพิ่มลูกไฟหนึ่งลูก ก็คือลูนันปกติ ลูนันปกติจะยิงโดนสองตัวใช่ไหมไอ้นี่คือจะยิงโดนสามตัวก็สามสี่หกผมยิงโดนเก้าตัวเออถูกละ รวมของเจสครับเป็นสิบห้า <laughs> รวมเจสเฉยผมยิงโดนเก้าตัวหมายถึง Ezreal อะเจสยิงโดนหกตัว auto attack เจสโดนหกตัว ถ้าคุณมีตัวละครแค่เก้าตัวในบอร์ดอะคุณก็จะโดนทุกตัวดูข้างหลังดูข้างหลังดูข้างหลัง <laughs> ข้างหลังแม่งเหมือนโดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นายบอร์ดอะไรอะนาย นายบอร์ด Academy หกหก Sentinel นายยังไม่ไหวเราอะ นายหก Sentinel แต่ข้างหลังนายละลายเป็นน้ำเลยอะ เฮียเลยวันเนี้ยนี่มันอะไรกันครับผมขาดอะไรคนดู เอาตัดฮิวมีแล้วใช่ไหม ผมไม่ขาดอะไรแล้วอะเอา item tank ไปก็ได้ มี redem ยังวะอ๋อไม่มี redem ไปฮิวตัวหน้า มาแล้วช่องให้ของเพิ่ม ออกเมนดิฟ ได้เจสซ้ำเฮ้ยมึงเลิก ที่กูจะเจาะไปไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมแปลง Sentinel ผมแปลง Sentinel ได้นี่หว่า แปลงได้แปลงได้คนดู แต่ว่าแปลงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรปะ แต่ก็แปลงไปนั่นแหละ อ่ะ ไปนี่แม่งให้เจาะเกาะอยู่นั่นเนี่ยให้ไม่หยุดมีแล้วเฮ้ย ตายเลย ลงไอริเลียลงไอริเลียมันไม่ได้ form swap ไปเดถ้าลงไอริเลียก็คือต้องขาย หมายถึงว่าต้องเอา Sentinel มาให้ ให้ไอเนี่ย ให้ลักอะ เนี่ยก็คือจะเป็นภาพนี้ แล้วก็ลงไอริเลีย เนี่ยจะได้ภาพนี้แทน กลัวเจาะไม่ทั่วถึงครับนี่ไฮเมอร์ผมยังไม่ได้สองดาวเลยนะอุ้ยโหเหลือไอ ไวไวโอรวยยังอยู่อยู่วะไวเลตยังอยู่เลยวะ พิทไฟเตอร์เท่าไหร่ พิทไฟเตอร์แปดสุดสายเหมือนกันไวเลตสี่ดาวด้วย ดูไวเลตเลือดไหลดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว โอ้โหที่มันต่อยผมล้มเลยวะ อันนี้ต้อง position วะหรือไม่ก็ต้อง roll ลัมเบิลสองน่าจะต้อง roll ปะมันไม่มีเงินขึ้นเลยแบบผมว่าผม roll ลัมเบิลสองเอลิสสองดีกว่า แล้วไม่ไม่เอา Sentinel หกเอาเพราะเราไม่มีซีซีอ่ะผมต้องเอาซีซีไปหยุด ไวโอเลตอ่ะ อีกบอร์ดหนึ่งบอร์ดอะไรเลเบลเจ็ดเลเบลเก้า ลัมเบิลเลเบล ลัมเบิลสองดาวแล้วด้วยทั้งคู่มันมีตังค์ทั้งคู่เลยวะ ผมขึ้นผมขึ้นไม่ได้อะ
Every web a masterpiece.
ไฮเมอร์ดิ้งดอง
It will all be over soon.
อืม จริงๆเรา drop Sentinel หนึ่งออกได้ใช่ไหมแต่ผมไม่รู้จะใส่อะไร เนี่ยเจอบอร์ดเลเวล ไหวปะ ไม่ไหวเว้ย ได้เท่านี้ว่ะ สู้สองบอร์ดนี้ไม่ได้ละ สู้เลเวลเจ็ดกับพิทไฟเตอร์แปดไม่ได้
We do not die this day!
Wrapped up.
เวลสิบไปแล้วเลเวลเจ็ด แล้วผมซื้อทำไมวะนะ
Men live, men die. Change is good.
ไม่เจอลัมเบิลวะ ลัมเบิลไม่เจอครับ วิไวเลตมันต่อยเจสโอเคเรารอด บอร์ดสองบอร์ดนี้ใครชนะ ไวเลตแพ้ ก็คือคนหัวติดไฟคือเอ่อเลเบล อ้าวอ๋อผมอัปเกรดมาผมไม่ตั้ง อ่าเราเจอไวโอเลต ผมยิงงี้เนี่ยผมจะเอามา burst ไวโอเลตนะครับเอาสามตัวนี้มา burst ไวโอเลต มันตายหาไป สี่ตัวเลยอะ burst มัน จัดการมัน มันไม่มี Edge of Night อย่าไปกลัวโอ้ยใครโผล่ใครเดินหน้าไปหาแม่งตายเลยวะ ไวโอเลตตายเหลือให้มือตัวเดียวแอะ แอะ ได้เท่านี้ว่ะคนดูไม่มีลัมเบิล ไม่มีอะไรแล้ว item มันล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้ว item แม่งดูดิขนาดผมลงแค่ scrap สองอะแต่ว่าโล่ผมหนึ่งพันสองร้อยอะที่แม่งล้นล้นแล้วล้นอีกล้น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 สุดยอดแห่งความล้น ให้อะไรช่อง ช่องให้ดุบให้ตะหลิว ตะหลิวเราขาดหนึ่งนี่หว่าไอ้ผมลงเซนติเนลได้ ต้องดุบลัมเบิลนะ
Baby, don't fail me now.
แปลงบุยเซอร์ได้ เฮ้ยซิลกาสามมันนะน้องอะไร อ้าวคนนี้โซอี้จะสามเนี่ยว่ะ ภาพเปลี่ยนไหมลัมเบิลสอง
Fail me now.
โคคูณ เอเรวยิง
Gonna be
ออโต้ใส่
fail me now. Thought you never asked.
ไม่ไหวว่ะ แต่ late เก่งนะแต่ว่า late game drop อย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าเอ่อตัวละครมันเยอะ <laughs> ตัวละครมันเยอะแล้วเราเราตีไม่ทันอะแต่เก่งอยู่ถ้าเล่นใน ถ้าเล่นในทั่วไปอะเก่งเก่งเลยอะ Ezreal เมื่อกี้ พอเป็นโหมดช่องแล้ว item มันเยอะเกินพอ item เยอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกตัว พวกตัวสามบาทมัน มันรีดรีด damage ได้ไม่มากพอเอ๊ะตัวสามบาทแต่เมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งบาทนะ พี่พี่ตัวสามบาทเลยนะแต่เมื่อกี้นี่แก๊งหนึ่งบาทนี่ ผมชอบนะผมชอบนะ นั่งเล่นช้องเล่นอะไรดีครับ สี่บาทสามดาวไม่มานั่งเล่น Family ใช่ ครอบครัว แก๊งสี่ตัวบาท พี่ครับพี่ครับช่องเล่นอะไรดี เอาไปเลยครอบครัว ครอบครัวพิทไฟเตอร์ ใครบอกสุดสายไม่มี ก็เมื่อกี้สุดสายไอ้นี่ไง สุดสายพิทไฟเตอร์แปดไงวอลวิกคนดูวอลวิกผมมีหนึ่งคำถาม ถ้าเราได้ starter วอลวิก ผมต้อง reroll Family ไหม หรือไม่ roll คือตัวผมมันไม่อยาก roll ผมแค่ ผมแค่อยากเก็บตัวละคร Family ไว้ แล้วพอเราได้ Family ห้า เราก็แค่ โยนตัวละคร Family ที่เราเก็บไว้ลงไปเฉยๆ หรือเราต้อง roll คือใจผมมันไม่อยาก roll Family ถ้าต่อให้ได้วอลวิกก็ตามอ่ะ ผมจะไปเล่น standard ปกติ
Together, nothing I would rather do.